อะไรที่ทำให้คุณขายดีแต่เหนื่อยน้อยลง ถ้าให้นึกถึงวิธีที่จะทำให้ขายดีแต่เหนื่อยน้อยลง หนึ่งในคำตอบที่พี่เป้มักจะได้ยินจากปากเจ้าของธุรกิจหลักล้านขึ้นไปก็คือการสร้างแบรนด์ตัวตนค่ะ เอาตัวเจ้าของขึ้นมาเป็นพรีเซนเตอร์ เวลาที่ทำการตลาดเนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจนั้นอ่ะมีสง่าราศีมากๆ ดูน่าเชื่อถือขึ้นมาทันทีเลยค่ะก็ไม่แปลกนะคะที่เจ้าของธุรกิจหลายคน มักจะยกเอาสิ่งนี้มาทำการตลาดก่อนเป็นอันดับต้นๆ เพราะมันส่งผลให้ทุกธุรกิจเติบโตในเรื่องต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกเพิ่มยอดขายให้ธุรกิจของคุณ เพราะว่าคนน่ะจะซื้อคนก่อนซื้อของ แล้วคนจะเลือกซื้อกับตัวจริงที่เป็นตัวจริงเท่านั้น แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องจริง ยิ่งถ้าวันนี้คุณเป็นเจ้าของแบรนด์ หรือว่าคุณเป็นแม่ทีม เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ วันนี้คุณใช้เองขายเอง สินค้าของคุณมันจะการันตีได้เลยว่ามันดีจริง ข้อที่สองค่ะ personal brand จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ เพราะว่าแก่นจริงๆอ่ะในการขายอ่ะมันคือการที่ทำให้คนรู้จักรักแล้วก็เชื่อใจคุณจนเกิดการซื้อในที่สุด และจุดที่มันแบบพีคที่สุดเลยนะ คือซื้อแล้วไม่พอ พอเขาชอบปุ๊บเขารักคุณปุ๊บเขาจะไปบอกต่อให้คุณแบบฟรีๆและข้อที่สามค่ะ เพิ่มความมั่นใจให้กับคุณ เพราะว่ามันทำให้คุณน่ะได้กลับไปเป็นตัวคุณอีกครั้ง คนจะรู้สึกว่าโอ้โห เขาจะ love ในสิ่งที่มันเป็นคุณ หรือว่าสิ่งที่คุณเป็นนะมันช่วยทำให้เขามีความสุข เช่นวันนี้คุณเป็นสายฮาคุณเป็นสายสวย แบบไหนก็ได้ที่มันไม่ได้ fake อะค่ะ ดังนั้นคุณจะได้รู้จักตัวเองอีกเวอร์ชั่นหนึ่งเลย และข้อที่สี่ ได้แจ้งเกิด คุณจะได้มีตัวตนบนโลกออนไลน์ โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนดังมาก่อน หรือว่าเป็นดารามาก่อน ต้องเป็นเซเลบเท่านั้นถึงจะดังได้ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเฮ้ยมันไม่พร้อมในวันนี้ บอกเลยไม่มีอะไรพร้อม และไม่มีอะไรที่ดีที่สุด อะไรที่มันดีที่สุดเกินไป perfect เกินไป มันเหมือนการแสดง และข้อที่ห้าค่ะ คุณจะมี connection ที่มากยิ่งขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยมันจะทำได้ไหม คุณเป็นคุณแบบนี้แหละ คุณจะมีคนของคุณอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ เอาตัวตนของคุณออกมา แล้วคนเขาจะรักคุณ เพราะว่าเขาเห็นว่าเอ้ยคุณมีการเปลี่ยนแปลงยังไง เติบโตไปยังไง แล้วเขาก็จะเติบโตไปกับคุณ นี่แหละค่ะ คือความลับแล้วก็เสน่ห์ของ Aura Power ข้อที่หก ต่อยอดธุรกิจอื่นๆได้ง่ายเลย จากออฟไลน์สู่ออนไลน์พี่เป้ทำมาแล้วค่ะ แล้วก็สามารถสร้างยอดขายเพิ่มได้จริง ยิ่งในช่วงที่เจอวิกฤตโควิดนะเนาะรอดมาได้เพราะว่าออนไลน์ล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็การสร้างตัวตนเนี่ยช่วยได้มากที่จะทำให้พี่เป้น่ะใช้ต้นทุนที่น้อยมาก ในการที่ขึ้นมาทำธุรกิจบนออนไลน์ข้อดีเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าถามถึงข้อเสียมันก็จะมีอยู่แค่เรื่องเดียวอะค่ะ คือมันต้องใช้เวลาในการเติบโต แล้วมันก็ต้องใช้เวลามากพอสมควรเลย กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว แล้วก็ไม่มีใครที่จะสร้างธุรกิจเสร็จในวันเดียวเช่นกัน ต้องใช้เวลาทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าวันนี้จะทำธุรกิจอะแบบไหนอาชีพไหน มันจะเหนื่อยแค่ช่วงแรก ถ้าเกิดคุณทำเป็นนะ แต่ถ้าคุณลงมือทำต่อเนื่อง คุณจะอยู่ยาวๆ และถ้าวันนี้คุณอยากได้วิธีการปั้นแบรนด์ตัวตนทำยังไงให้มันดึงดูดลูกค้า แล้วต้องการให้พี่เป้พาจับมือทำพี่เป้มีประสบการณ์ในการปั้นคนให้เป็นแบรนด์หลายคนแล้วค่ะ แล้วก็มีผลลัพธ์ที่จับต้องได้ พูดง่ายๆ เริ่มจากศูนย์ฟอร์เลย เริ่มจากศูนย์ไลฟ์เลย แล้วพี่เป้ก็จะจัดเป็นเวิร์กช็อปเอาแบบจัดหนักไปเลย ถ้าไม่ได้ไม่ต้องกลับบ้าน แล้วดูแลคุณให้คำปรึกษาต่อเนื่อง ทัก inbox มาคุยกันได้ค่ะ พี่เป้จะตอบทุกคนด้วยตัวเอง แล้วเราเจอกันคลิปหน้า พี่เป้รัตยา สวัสดีค่ะ